เกมรักซ่อนใจ ตอนที่ 3 นี่ จาก 365 วัน ตอนนี้เหลือไม่ถึง 300 วันแล้วนะยะ ที่แกจะให้โอกาสคุณปัดเขามาตกหลุมรักแกน่ะ เสียงของปองชัยเอ่ยขึ้น ขณะที่พาเพื่อนสาวออกมากินมื้อกลางวันด้วยกัน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆออฟฟิศ ฉันยังไม่เห็นจะมีอะไรคืบหน้าเลยสักอย่าง และนอกจากจะไม่คืบหน้าแล้ว ยังเหมือนจะถอยหลังลงคลองด้วยซ้ำตีรณาเหลือบค้อนให้เพื่อนไปทีหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกตั้งเกือบ300 วันไง เฮ้อ ปองชัยทำเสียงขึ้นจมูกอย่างหยามหยัน เดี๋ยวนี้ปีปีหนึ่งว่าอย่างกับโกหก ฉันว่านะ ถ้าแกไม่รีบเผด็จศึกคุณปัดละก็ พอครบกำหนดปีหนึ่ง แกกับเขาได้หย่ากันแน่ เขาอยู่กับบ้าน ส่วนฉันนอนเหี่ยวแห้งอยู่คอนโด จะเอาปัญญาที่ไหนไปเผด็จศึกเขาได้เล่า ตีรณาพูดอย่างเซ็งๆ เออนี่ แล้วตกลงว่าเรื่องตำแหน่งเลขา ท่านที่ปรึกษาว่าไง ฉันอยากย้ายฝ่ายจะแย่แล้วอะแก ทำไมเหรอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็อีตาผู้จัดการนะสิ ฉันรู้สึกไม่ถูกชะตาเอาซะเลย วันก่อนเจอกันที่หน้าลิฟต์ก็มองฉันด้วยสายตากระลิ้มกระเหรี่ยยังไงชอบกล ดีนะที่ตอนนั้นมีคนลงลิฟต์มาด้วยกันพอดี ตายแล้ว จริงเหรอแก ฉันจะไม่ได้การแล้วนะ ขืนตอนนั้นอยากจะเคลมแกขึ้นมาจริงๆ แล้วเอาเรื่องงานมาขู่จะทำยังไง ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงอยากจะย้ายฝ่ายเร็วๆ จะได้ไม่ต้องเจอหน้าอีตาผู้จัดการหน้าหม้อนั่น งั้นเดี๋ยวบ่ายเนี้ย ฉันจะถามพี่แอลให้ เออจริงสิ งานแต่งยายบุตรเสาร์เนี้ย เดี๋ยวฉันไปรับแกที่คอนโดนะ จะได้เข้างานพร้อมกัน ดีเลย แกจะได้มาช่วยฉันแต่งหน้าด้วย วันนี้เป็นวันแต่งงานของบุษกร ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยมาด้วยกัน ตอนที่ปองชัยกับตีรณามาถึงงานเลี้ยงที่จัดขึ้นที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งนั้น แขกเหรื่อเริ่มทยอยกันมาถึงแล้ว งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในวันนี้นั้น นับว่าเป็นงานช้างแห่งปีเลยก็ว่าได้ เพราะเจ้าบ่าวเป็นลูกชายนายทหารยศนายพลและยังมีตำแหน่งใหญ่โตในคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน ส่วนเจ้าสาวก็เป็นหลานสาวของอดีตนักการเมืองคนดัง ที่พอเอ่ยชื่อขึ้นมา น้อยคนที่จะไม่รู้จัก ดังนั้นแขกเหรื่อที่มาร่วมงานในคืนนี้ จึงเต็มไปด้วยคนใหญ่คนโต และคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ รวมไปถึงเหล่าบรรดาคุณหญิงคุณนาย ที่แต่งองค์ทรงเครื่องมาประชันแข่งขันกันอย่างเต็มที่ ชนิดที่ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว ตกลงว่าเรามางานแต่ง หรือว่างานแสดงเครื่องเพชรกันแน่อะป๊อปปี้ ตีรณาที่เดินควงแขนเพื่อนเข้ามาในงานกระซิบถาม แหมแก ก็เป็นธรรมดาไหม นี่มันงานรวมตัวคนระดับ VIP ของฟากฟ้าเมืองไทยเชียวนะ ปองชัยที่วันนี้มาในมาดของหนุ่มหล่อหน้าใส แถมยังทำเป็นแอ๊บแมนเฉพาะกิจกระซิบตอบก่อนจะพากันเดินตรงไปยังกลุ่มเพื่อนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี จากนั้นก็จับกลุ่มพูดคุยกัน แน่นอนว่าเรื่องที่คุยกัน ก็ไม่พ้นเรื่องแฟน และเรื่องหน้าที่การงานของแต่ละคน งานเลี้ยงดำเนินไปตามขั้นตอน จวบจนกระทั่งได้เวลาที่สาวๆต่างรอคอย เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มก็หันมาชวนตีรณา ตี้ไปรับช่อดอกไม้เจ้าสาวกัน ตีรณาอยากจะปฏิเสธคำชวนเพราะเธอแต่งงานแล้ว ยังจะต้องไปแย่งชิงดอกไม้เจ้าสาวกับคนอื่นเขาทำไม แต่เพราะในบรรดาเพื่อนๆมีแค่ปองชัยคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว สุดท้ายเลยตามเพื่อนออกไปร่วมสนุก แต่คนที่รับช่อดอกไม้เจ้าสาวได้นั้น เป็นสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าปิ่นเพชร และเป็นญาติทางฝ่ายเจ้าบ่าว เฮ้ย เห็นเห็นอยู่ว่าอีกไม่นาน นางก็ต้องได้แต่งงานอยู่แล้ว ยังจะมาแย่งช่อดอกไม้กับพวกสาวโสดอย่างเราอีก พอกลับมาที่โต๊ะ เพื่อนที่ชวนตีรณาออกไปแย่งช่อดอกไม้ก็บ่นพึมพำอย่างไม่ได้จริงจังอะไร นั่นไง พอพูดถึงแฟนนางก็มาพอดีเลย ตีรณากับปองชัยได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้น พร้อมทั้งพยักพเยิดไปที่ด้านหนึ่งของห้องจัดเลี้ยง ก็อดที่จะหันไปมองตามไม่ได้ แต่แล้วพอทั้งคู่เห็นแฟนของปิ่นเพชร ซึ่งเจ้าสาวกำลังเดินเข้าไปหา พร้อมกับยกมือขึ้นควงแขนเขาอย่างสนิทสนม ในขณะที่ฝ่ายชายคนนั้นที่กำลังมองมาทางนี้พอดีเช่นกัน ก็เป็นอันต้องเบิกตาโต แล้วหันไปมองหน้ากันทันที ก่อนที่ปองชัยจะหันไปถามนิรดา เพื่อนสาวที่เป็นคนเปิดประเด็น สองคนนั้นเขาเป็นแฟนกันเหรอ ก็ใช่นะสิ ได้ยินว่าเขาคบกันมา ตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศ แล้วนี่ฝ่ายหญิงก็เพิ่งจะจบโท กลับมาเมื่อเดือนที่แล้ว อีกไม่นานก็คงจะมีข่าวดีนั่นแหละ แถมฉันก็ยังได้ยินข่าววงในมาอีกด้วยนะ ว่าก่อนที่นางจะกลับมา คุณฐิปัถย์บอกเลิกผู้หญิงที่เคยเลี้ยงดูเอาไว้จนหมด แบบนี้เรียกว่าเคลียร์ตัวเอง เพื่อจะเตรียมตัวแต่งงานชัดๆ ออกจากงานแต่งของเพื่อน ตีรณาก็ขอให้ปองชัยพาไปหาที่ดื่มเหล้าย้อมใจต่อ ปองชัยเห็นเพื่อนกำลังโศกเศร้าเสียใจที่ได้รู้ว่าสามีของตัวเอง ไปเป็นแฟนของคนอื่นก็เลยยอมตามใจ และตอนนี้ก็ดูท่าว่าแม่เพื่อนรักผู้น่าสงสารจะเมาไม้ไร้สติแล้วด้วย เพราะแบบนี้ใช่ไหมป๊อปปี้ เขาถึงไม่ให้ฉันไปอยู่ที่บ้านเขา แล้วยังเตือนไม่ให้ฉันรักเขาด้วยอ่ะ <laughs> คนใจร้าย คนใจดำ มีแฟนแล้วทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม ถ้าเป็นเวลาปกติ ปองชัยก็คงจะค้อนให้เพื่อนสักทีสองทีแล้วบอกว่า หล่อนร้องเพลงได้โบราณมาก เขาไม่ได้หลอกแกเปล่าวะยายตี้ เขาแค่ไม่ได้บอกเฉยๆ เพราะว่าถึงยังไง การแต่งงานของแกกับเขาก็มีอายุแค่ปีเดียว ตีรณาค้อนใส่เพื่อน แกจำเป็นต้องย้ำเรื่องอายุการแต่งงานให้ฉันยิ่งต้องปวดใจมากขึ้นไหม เอาใหญ่นี่ ที่ฉันย้ำเพราะต้องการให้แกมองเห็นความจริงต่างหากล่ะ แล้วพอมองเห็นความจริง แกก็จะได้รีบๆตัดใจ หรือไม่ก็รีบๆหาทางเผด็จศึกเขาซะ พอเขาเจาะไข่แดงแกแล้ว ทีนี้คุณยายกับคุณป้าของแก ก็ต้องบังคับให้เขารับผิดชอบแก ไม่เอาหรอก คนเริ่มเมาส่ายหน้า ถ้าเขาจะต้องแต่งงานกับฉันจริงๆ เขาก็ต้องรักฉัน อีกอย่าง ถ้าฉันทำแบบนั้น ก็เท่ากับไปแย่งแฟนคนอื่นเขานะสิ เอียแม่สาวโลกสวย ปองชัยกรอกตา แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไหนตอนที่คุณป้าถามเขาก่อนที่จะแต่งงาน ว่าเขามีคนรักอยู่หรือเปล่า ทำไมก็ถึงบอกว่าไม่มีล่ะ ตีรณาคร่ำครวญ แล้วก็เพราะเขาบอกว่ายังไม่มีแฟนนี่แหละ ฉันก็เลยมีความหวัง แล้วก็ทุ่มเทใจให้เขาเต็มที่ แล้วก็หมายมั่นว่าใน 365 วัน ฉันจะทำให้เขามาตกหลุมรักฉันให้ได้ <laughs> คนหลอกลวง ปองชัยถอนหายใจอย่างจนปัญญา หนังตี้ ฉันว่าแกเมาแล้ว แล้วนี่มันก็จะเที่ยงคืนอยู่แล้ว กลับกันเถอะ ไม่กลับ ไม่กลับไม่ได้ พรุ่งนี้ฉันมีนัดกับเอก อะไร นี่แกเห็นแฟนดีกว่าเพื่อนที่กำลังอกหักงั้นเหรอ แกจะโวยวายเสียงดังทำไมเนี่ยนางตี้ เห็นไหม คนอื่นเขามองกันใหญ่แล้ว ว่าแล้วปองชัยก็ไม่ฟังเสียงโวยวายของคนเมา เขารีบลากตัวเพื่อนออกจากร้านอาหารกึ่งผับแห่งนั้น แล้วพาไปส่งที่คอนโด ปองชัยส่งเพื่อนได้แค่หน้าห้อง เพราะอีกฝ่ายบอกว่าเขาเป็นผู้ชาย จะเข้าห้องผู้หญิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ตอนที่ได้ยินเพื่อนสาวผู้รักนวลสงวนตัวพูดแบบนั้น พร้อมกับปิดประตูใส่หน้า มุมปากของปองชัยก็ได้แต่กระตุกริกๆด้วยอยากจะด่าคนสักยกสองยก หลังจากปิดประตูใส่หน้า แล้วจะพูดอีกอย่างว่า ไล่เพื่อนกลับไปแล้ว ตีรณาก็ถูกแอลกอฮอล์ทำให้ขาดสติชั่วคราว ก็ถอดรองเท้าแล้วเหวี่ยงทิ้งส่งๆ ก่อนจะเดินโซซัดโซเซ มาทิ้งตัวนอนอย่างหมดสภาพบนโซฟาหลังใหญ่ในห้องรับแขก โดยที่ไม่ได้นึกเอะใจเลยสักนิด ว่ามีบางสิ่งบางอย่างภายในห้องผิดปกติ อย่างเช่นไฟที่เปิดอยู่ และเครื่องปรับอากาศที่เปิดจนห้องทั้งห้องเย็นฉ่ำ ฐิปัถย์นั่งอยู่บนโซฟาเดียวอีกตัว โดยที่ในมือถือกระป๋องเบียร์อยู่กระป๋องหนึ่ง มองสภาพของคนที่เข้าห้องมาถึง ก็ทิ้งตัวนอนโดยไม่สนใจอะไร แถมกระโปรงที่ใส่อยู่เลิกขึ้นไปถึงไหนตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเลยสักนิด แต่ก่อนที่เขาจะทันเรียกให้อีกฝ่ายรู้ตัว ก็ได้กลิ่นเหล้าโชยมาเข้าจมูกเสียก่อน เขาเห็นตีรณาออกไปจากงานพร้อมเพื่อนหนุ่มตั้งแต่ยังไม่3 ทุ่ม จากนั้นพองานเลิกเขาก็มาหาเธอที่นี่ เพราะมีเรื่องบางอย่างที่คิดว่าต้องคุยกัน แต่พอเขามาถึง กลับพบว่าเธอยังไม่กลับมา เขารออยู่เป็นชั่วโมงจนต้องลงไปซื้อเบียร์มานั่งดื่มฆ่าเวลา สุดท้ายกลายเป็นว่าคนดีของคุณยายจันเพ็ญกับคุณวรภาไปดื่มต่อจนเมาหมาย และเพิ่งกลับมาเอาป่านนี้ ตีพอเห็นอีกฝ่ายทำท่าจะนอนตรงนี้ ฐิปัถย์ก็ส่งเสียงเรียก อะไรของแกป๊อปปี้ เรียกอยู่ได้ คนจะนอน เธอส่งเสียงตอบกลับไปอย่างรำคาญ จากนั้นก็พลิกตัวนอนคว่ำ แล้วจากการพลิกตัวของเธอนี่เอง ชายกระโปรงที่เดิมทีเลิกขึ้นไปอยู่บนต้นขาก็เลิกสูงขึ้นไปอีก ฉันไม่ใช่เพื่อนของเธอ ฐิปัถย์ขมวดคิ้วด้วยความไม่ชอบใจ ไม่ใช่แล้วใคร เธอว่าพลางพลิกตัวนอนตะแคงหันหน้าเข้าพนักโซฟา แต่จะใครก็ช่าง จะไปไหนก็ไปไป อย่ามายุ่ง คนจะนอน ถ้าจะนอนก็เข้าไปนอนในห้อง ไม่ จะนอนตรงนี้ คนเมาพูดอย่างเอาแต่ใจ แต่คนที่เห็นท่าทางดื้อดึงของเธอกลับคิ้วกระตุก แต่แล้วชั่วขณะนั้นเอง จู่ๆคนที่นอนตะแคงหันหน้าเข้าพนักโซฟา ก็พลิกตัวมาอีกด้าน ดีที่ฐิปัถย์โยนกระป๋องเบียร์ที่อยู่ในมือทิ้งแล้วพุ่งเข้ามารับเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่เจ้าหล่อนจะตกลงมากระแทกพื้น ฐิปัถย์จับให้เธอนั่งกับพื้น แล้วเอาหลังพิงโซฟา ตีรณาปรือตาขึ้นมอง แล้วพอเห็นใบหน้าเลือนรางของใครคนหนึ่งที่กระพริบตาถี่ๆ ปากก็พูดคล้ายกำลังละเมอ คุณปัด ไม่เพียงเท่านั้น เพราะสาวเจ้ายังยิ้มแป้นแล้นจนตาหยี ทั้งยังเอามือทั้งสองข้างขึ้นมาประคองใบหน้าเขาไว้ แล้วจับให้หันซ้ายหันขวา นี่คุณปัดตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมคะ หรือว่าหนูกำลังฝัน เดิมทีฐิปัถย์มีเรื่องที่จะคุยกับเธอ แต่จากสภาพที่เห็นคงจะคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ อีกทั้งตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เขาเองก็ขี้เกียจขับรถกลับบ้าน สุดท้ายเลยคิดจะนอนค้างที่นี่ แต่ก็ติดตรงที่คอนโดของเขามีห้องนอนเพียงห้องเดียว เพราะห้องนอนเล็กอีกห้อง เขาออกแบบและตกแต่งใหม่ให้เป็นห้องทำงาน ถ้าเมาก็ไปนอน เขาเอ่ยเสียงดุ ก่อนจะจับมือเล็กนุ่มของเธอออกจากใบหน้า ทว่าอีกฝ่ายกลับโวยวายขึ้นมา ไม่เอา ไม่นอน เธอว่าด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ แต่แป๊บเดียวก็เบ้หน้าเบะปากเหมือนจะร้องไห้ขึ้นมาเสียเฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องมาดุหนูเลยนะ คุณปัดนิสัยไม่ดี คุณปัดใจร้าย คนหลอกลวง มีแฟนแล้วมาแต่งงานกับหนูทำไม ทำไมไม่ไปแต่งงานกับแฟนตัวเอง ตีรณาคร่ำครวญ ทว่าใครบางคนกลับเข้าใจถ้อยคำต่อว่าต่อขานนั้นไปอีกทาง ทำไม หรือว่าเธอต้องมาแต่งงานกับฉัน ก็เลยมีปัญหากับแฟน คนกำลังเมาทั้งเหล้า เมาทั้งรัก กระพริบตาปริบๆ เพราะไม่เข้าใจที่เขาพูด เนื่องจากสมองทำงานได้ไม่เต็มร้อย มองหน้าฉันด้วยสายตาแบบนี้ หมายความว่าไง หมายความว่าไงหรอ ก็หมายความว่า เธอพูดแล้วก็ชี้หน้าเขาพร้อมกับยิ้มตาเหยิม คุณปาดหล่อ หล่อมาก หล่อจนใจละลาย หล่อวัวตายควายล้ม หล่อไม่บรรยะบรรยัง พูดแค่นั้นสาวเจ้าก็หยุดไป ก่อนจะถอนหายใจออกมาแรงๆ แต่เสียดายที่มีแฟนซะละ ไม่งั้นหนูว่าจะลองจีบคุณปัดดูซะหน่อย หล่อๆแบบเนี้ย หนูชอบชอบ ตีรณาไม่ได้พูดเปล่าแต่เธอยังยกแขนขึ้นคล้องคอหนุ่มหล่อ หล่อมากหล่อจนใจละลายหล่อวัวตายควายล้มหล่อไม่บรรยะบรรยังเอาไว้ด้วย และด้วยเหตุนี้ตอนนี้ใบหน้าของเธอกับเขาจึงห่างกันแค่ไม่ถึงคืบด้วยซ้ำเธอคิดจะทำอะไร ฐิปัถย์ถามเสียงเข้มทว่าอีกฝ่ายกลับหัวเราะคิกก่อนจะโถมกายใส่คนตัวโตจนทำให้เขาหงายหลังลงไปนอนกับพื้นพรมโดยมีร่างนุ่มนิ่มของเธอนอนทับเขาอยู่ด้านบน
จะทำอะไรก็จะปล้ำคุณปัดไงคะ มามะ มาให้หนูปล้ำซะดีๆ
ตี้
ว้าว เวลาคุณปัดทำเสียงดุๆแบบเนี้ยเซ็กซี่ชะมัดเลย
ไม่พูดเปล่าแต่เธอยังทำสายตาวิบวับด้วยความถูกใจอีกด้วย ทำเอาฐิปัถย์ถึงกับกัดฟันกรอด ตีรณา
เรียกอีกสิคะ หนูชอบให้คุณปัดเรียกชื่อหนู
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้นะตี้ไม่อย่างนั้นฉันจะตีเธอให้ก้นลายเลย
ไม่เอา ไม่ลุก
ลุก
ไม่ลุก
ตีรณา
ขา
ลุก
ถ้าคุณปัดอยากให้หนูลุก คุณปัดต้องยอมให้หนูจูบก่อน
ตีรณาพูดเหมือนขออนุญาตทว่ายังไม่ทันที่ฐิปัถย์จะได้เอ่ยอะไร เธอก็โฉบลงไปจูบปากเขาเร็วๆทีหนึ่งอย่างหน้าตาเฉย แถมพอลวนลามเขาเสร็จแล้วก็ยังหัวเราะคิกอย่างชอบอกชอบใจอีกด้วย แต่แล้วครู่ต่อมา ตีรณาก็ต้องร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เมื่อจู่ๆร่างสูงใหญ่ของฐิปัถย์เป็นฝ่ายพลิกขึ้นมาคร่อมอยู่บนตัวเธอแทน เท่านั้นไม่พอเขายังดึงผ้าเส้นเล็กๆที่ผูกไว้ตรงเอวของเธอมามัดข้อมือเธอไว้ด้วย
คุณปัด ปล่อยหนูนะ เรื่องอะไรมามัดหนูไว้แบบนี้
อยู่เฉยๆอย่าดิ้น เขาเอ็ดพร้อมกับมัดข้อมือเธอไว้ได้สำเร็จพอดี
คุณปัดใจร้ายทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไง หนูจะฟ้องป้าวัน
แล้วที่เธอจะปล้ำฉันล่ะจะให้ฉันไปฟ้องใคร ตีรณาหน้างองงำเบะปากพูด
ก็คุณปัดเป็นสามีหนู ทำไมหนูจะปล้ำสามีตัวเองไม่ได้
ถึงฉันจะเป็นสามีเธอแต่เธอก็ปล้ำฉันไม่ได้
ปล้ำได้
ไม่ได้
งั้นถ้าหนูปล้ำคุณปัดไม่ได้ คุณปัดก็ปล้ำหนูแทนก็แล้วกัน หนูยอม
ฐิปัถย์ทั้งฉุนทั้งโมโหนึกอยากจะฟาดก้นเธอสักทีแต่ก็พยายามคุมตัวเองไว้ก่อนจะลุกขึ้นแล้วอุ้มเธอขึ้นมาแบกใส่บ่าเรากับเป็นกระสอบข้าวสารจากนั้นก็พาไปยังห้องนอนโดยที่คนบนบ่ายังร้องโวยวายไม่หยุดสุดท้ายเขาก็อดไม่ได้เลยฟาดก้นเธอไปสองที ก่อนจะเอามือข้างที่ฟาดก้นนิ่มๆของเธอนั้นเปิดประตู ซึ่งพอเขาเปิดประตูแล้วเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตได้ไฟภายในห้องก็เปิดเองอย่างอัตโนมัติ ครั้นพอไฟสว่างจนเห็นสิ่งต่างๆภายในห้องนอน ฐิปัถย์ก็ถึงกับชะงัก ตั้งแต่เขายกห้องนี้ให้เธอไปเขาก็ไม่ได้เข้ามาในห้องนอนห้องนี้อีกเลย ดังนั้นเขาจึงไม่เคยรู้เลย ว่าตีรณาทำให้ห้องนอนที่อดีตเคยเป็นห้องนอนของเขากลายสภาพเป็นโลกนี้มีแต่สีชมพูแบบนี้